ทำไมทุกฤดูร้อน ชาวยุโรปยอมทนร้อนในอุณหภูมิ สี่สิบ องศา ดีกว่าเสียเงินซื้อแอร์ ประเทศกำลังพัฒนา ภายนอกอาคารในเมืองส่วนใหญ่ เครื่องปรับอากาศมีอยู่ทุกที่ อัตราการใช้เครื่องปรับอากาศของญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราการติดตั้งเครื่องปรับอากาศในยุโรปมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ คนพวกนี้เกิดมาไม่กลัวร้อนกันหรือ สำหรับเรื่องนี้ บางคนจะรู้สึกแปลกๆ ยุโรปอยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองอยู่เหนือ ละติจูด สี่สิบ องศาเหนือ ทำไมยังร้อนอยู่ หากเป็นในอดีต ยุโรปอากาศไม่ร้อนจริงๆ แต่ด้วยภาวะโลกร้อน หน้าร้อนที่ยุโรปก็เริ่มร้อนอบอ้าว และมันฆ่าชีวิตคนไปไม่น้อยแล้ว มันเกิดขึ้นได้อย่างไร จากการศึกษาพบว่า คลื่นความร้อนในฤดูร้อนของยุโรปปี สองพันสาม ทำให้มีคนเสียชีวิต ห้าร้อยหก รายในกรุงปารีส และยอดผู้เสียชีวิตในลอนดอนก็สูงถึง สามร้อยสิบห้า ราย สิงหาคมปี สองพันสาม อังกฤษเผยอุณหภูมิร้อนสุดที่เคยบันทึกไว้ สามสิบแปดจุดห้า องศา และสกอตแลนด์แต่ สามสิบสองจุดเก้า องศา ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักวิจัยด้านสภาพอากาศของสหภาพยุโรปเปิดเผยว่า ฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำสถิติ เป็นฤดูร้อนที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรป ภายใต้อิทธิพลของคลื่นความร้อน อุณหภูมิในอิตาลีสูงถึง สี่สิบแปดจุดแปด องศา สร้างสถิติใหม่อุณหภูมิสูงสุดในยุโรป นอกจากนี้ภายใต้อุณหภูมิสูงรุนแรง ไฟป่าที่ร้ายแรงยังเกิดขึ้นในกรีซ ตุรกี อิตาลี และประเทศอื่นๆ พื้นที่ไฟไม่รวมกว่า แปดแสน เฮกตาร์ ในหน้าร้อน อุณหภูมิของรถไฟใต้ดินในลอนดอนสราอาณาจักร บางครั้งถึงเกือบ สี่สิบ องศา ชาวยุโรปเองก็มีกลิ่นตัว บวกกับใส่น้ำหอม อากาศในรถไฟใต้ดินไม่หมุนเวียน คุณสามารถจินตนาการถึงกลิ่นนั้นได้เลย สิ่งเดียวที่ทำให้รถเย็นลงได้ คือพัดลมโบราณขึ้นสนิม มีคนจำนวนไม่น้อยที่สวมชุดว่ายน้ำบนรถไฟใต้ดิน แล้วปัญหาก็มา ฤดูร้อนในยุโรปอุณหภูมิอาจสูงถึง สี่สิบ องศา ทำไมพวกเขาถึงไม่ใช้เครื่องปรับอากาศ สาเหตุเหล่านี้มันชวนคิด ก่อนอื่นให้ดูที่จิตสำนึกส่วนตัวของชาวยุโรป พวกเขาคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม จึงเลือกที่จะไม่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะสารฟรีออนที่ใช้ทำความเย็นในแอร์และตู้เย็น หลังจากปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ จะทำลายชั้นโอโซน รังสี ยู วี จะส่งตรงมายังพื้นผิวโลก เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม สวิตเซอร์แลนด์ออกคำสั่งห้ามใช้เครื่องใช้ในครัวเรือนที่มีสาร เอช เอฟ ซี นั่นคือไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนที่เรารู้จักกัน มันคือฟรีออนที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเอง ในปี สองพันสิบห้า กระทรวงสิ่งแวดล้อมของเยอรมนียังประกาศว่าจะถอดเครื่องปรับอากาศออกจากเงินอุดหนุนภาวะโลกร้อน นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานชาวเยอรมันยังกล่าวอีกว่า การไม่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศสามารถลดการใช้พลังงานได้มาก เนื่องจากการใช้ไฟฟ้าจากเครื่องปรับอากาศในปัจจุบัน เทียบเท่ากับไฟฟ้าที่ผลิตโดยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จากมุมมองระยะยาว การไม่ใช้เครื่องปรับอากาศจะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมมาก จากสถานการณ์จริง มีสองสาเหตุหลักที่ชาวยุโรปไม่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ข้อแรกราคาแพงไป แม้ว่าจะมีประเทศที่พัฒนาแล้วมากมายในยุโรป แต่ค่าติดตั้งแอร์มันช่างกวนใจจริงๆ ซื้อเครื่องปรับอากาศธรรมดาราคา สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท เครื่องปรับอากาศที่ดีๆราคาจะสูงถึง หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท และก็ไม่ได้แพงเฉพาะค่าเครื่องปรับอากาศ หนักไปกว่านั้นคือค่าติดตั้ง การติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่บ้านเรา ถ้าอยู่บนชั้นสูงๆก็ หนึ่งถึงสองพัน บาท แต่ในยุโรปซึ่งบ้านโดยทั่วไปจะต่ำ ค่าติดตั้งเครื่องปรับอากาศ มันจะเกินความคาดหมายของคุณ ให้เวลาทุกคน สาม วินาที ใส่คำตอบของคุณในช่องความคิดเห็น คำตอบคือ แปดหมื่น บาท ถ้าราคานี้ในประเทศไทย คุณยังต้องการติดตั้งเครื่องปรับอากาศอยู่หรือไม่ อีกอย่างถึงแม้จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ก็ตาม ค่าไฟจากการใช้เครื่องปรับอากาศก็ยังแพงมากด้วย ตัวอย่างเช่นค่าไฟฟ้าในเยอรมนีสูงถึง สิบสอง บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ค่าไฟในอังกฤษแต่ เก้า บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง เทียบกับบ้านเราที่ต้องจ่ายเพียง สามถึงสี่ บาทต่อชั่วโมงเท่านั้น หน้าร้อนค่าไฟก็ไม่กี่พันบาท แต่ในยุโรปต้องจ่ายมากกว่าเกือบสองเท่า แม้ว่ายุโรปจะมีแต่ประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะใช้เงินฟุ่มเฟือย แทนที่จะใช้เงินมากมายในการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนี้ เมื่อฤดูร้อนมาถึงพวกเขาจะเลือกไปทะเลหรือเล่นน้ำพุในเมืองจะดีกว่า ทำไมถึงไม่นิยมใช้เครื่องปรับอากาศในยุโรป เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์และสภาพภูมิอากาศ ทำไมถึงพูดแบบนั้น อัตราการติดตั้งเครื่องปรับอากาศในยุโรปมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปเปิดขายเครื่องปรับอากาศในยุโรปจะรวยไหมคุณว่า ผลลัพธ์อาจทำให้คุณประหลาดใจ อันที่จริงแล้ว เนื่องจากยุโรปโดยรวมอยู่ในเขตอบอุ่น ในสถานการณ์ปกติอุณหภูมิส่วนใหญ่จะไม่ถึง สี่สิบ องศา ปกติจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศา อากาศกำลังสบายมาก เว้นแต่จะโดนคลื่นความร้อน อุณหภูมิจะสูงถึง สี่สิบ องศาได้ แค่พัดลมเล็กๆ ก็สามารถคลายร้อนได้แล้ว และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นถึง สามสิบ องศา สหราชอาณาจักรห้ามขนส่งสัตว์ขนาดเล็ก บางบริษัทที่มีสวัสดิการดีๆ พนักงานจะได้รับวันหยุด คนรวยบางคนจะเลือกสถานที่ที่ไม่ร้อนเพื่อออกไปท่องเที่ยว ที่สำคัญที่สุดคือ โดยปกติแล้ว ยุโรปจะร้อนมากประมาณ สิบ วัน แป๊บเดียวก็จบแล้ว บวกกับความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างกลางวันและกลางคืน ระหว่างวันอากาศร้อน แต่ตอนกลางคืนอากาศจะเย็นขึ้น ในสายตาของพวกเขา ไม่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศประหยัดเงินได้มาก และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของโลก ทำไมถึงจะไม่ทำล่ะ อันที่จริงเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดในฤดูร้อน ที่จะทำให้อากาศข้างในบ้านร้อนมาก ขณะสร้างบ้านในยุโรป พวกเขาจะใช้เทคนิคเล็กๆ เช่นเมื่อชาวเยอรมันสร้างบ้าน จะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับความหนาของผนัง ลดขนาดหน้าต่างและประตู ลดการสูญเสียความเย็นความร้อนของห้องให้เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้น พวกเขายังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการบังแดด เกือบทุกบ้านมีม่านบังแดด ที่สามารถกันรังสี ยู วี ไม่ให้เข้ามาในห้องได้ กันความร้อนในหน้าร้อน และในช่วงฤดูหนาว ยังช่วยลดการสูญเสียความร้อนในห้อง เพราะม่านช่วยเก็บรักษาอุณหภูมิไว้ได้ การติดตั้งเครื่องปรับอากาศกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ใช้แค่พัดลม สองสาม ตัวก็เพียงพอ ที่จะผ่านพ้นช่วงวันที่ร้อนที่สุดของปีไปได้สบายๆ และในฤดูหนาว โดยทั่วไปมีเครื่องทำความร้อนติดตั้งไว้ทุกครัวเรือน เครื่องปรับอากาศก็หมดประโยชน์ลง สรุปสั้นๆ คือรัฐบาลไม่สนับสนุน ราคามันแพงลิบลิ่วแถมใช้ประโยชน์ได้ไม่คุ้ม ถ้าคุณอาศัยอยู่ในยุโรป คุณจะเลือกติดตั้งเครื่องปรับอากาศหรือไม่